โอ้ยน่ารัก <laughs> ปะปีเขารออยู่นะ
ซบลงที่ตรงตักแม่
สัตว์เลี้ยงของฝากจากสัตว์เลี้ยง
เดินเดินจ้า
เดินเดินไปเรื่อยๆ เราไม่เหนื่อย
อีนิวเคลียร์ไปไหนอะ เอาอีเคลียร์หาย
แชมป์นะจ๊ะ914จ้า แชมป์จ้าฉันแชมป์จ้า 914 นะครับ เตมา
ฮะ